ไงทุกคน ฉันสัญญาไว้แล้วกับพวกเธอว่าอาจจะทำอะไรสนุกๆกัน แต่ก่อนอื่นเรามาเล่นเอมม่าและมิรันดากัน ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วจริงๆ ไปกันเลย ก็ตามนั้นแหละ ยิ่งกว่านั้นฉันเลือกปุ่มดีๆแล้ว ว้าวเบื้องหลังมันมีพริกร้อนๆอยู่ด้วยละ ฉันไม่แน่ใจนะว่าเธอจะชอบมันน่ะ แต่เธอก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว เมื่อเลือกไปแล้วน่ะ อะไรกันเนี่ย เอาไม่นะพริกเผ็ดจริงๆเหรอ พอกันทีฉันไม่อยากกินมันฉันได้เป็นไงกันดีเนี่ย ไม่รู้สิ เธอน่าจะลองดูนะ ฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นไอเดียที่ดีไหม ฉันก็ไม่มีทางเลือกแล้วสินะฉันรู้สึกร้อนๆขึ้นมาแล้วล่ะ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย แต่ก็นะเธอทำได้ดีมาก ทำได้ดี มิรันดา เธอเป็นยังไงบ้างล่ะ ฉันได้เลือกปุ่มแล้วล่ะ เก่งมาก ฉันน่าจะให้รางวัลเธอสักหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นช็อกโกแลตล่ะ มันน่ากินมากเลยใช่ไหม ฉันปฏิเสธไม่ได้เลยล่ะ ฉันยังเอาเข้าปากเองด้วยซ้ำไง นี่เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า เลิกเสียเวลาได้แล้ว ช็อกโกแลตเป็นของเธอ ฉันจะเอาให้เธอไปเลย โอ๊ย หัวฉัน มันคืออะไรอะ ว้าว ช็อกโกแลต เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีมากเลย ฉันเลือกได้ถูกจริงๆ สัญชาตญาณของฉันไม่เคยพลาด ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมในนี้มันร้อนจังเลย ว้าวเทอร์โมมิเตอร์มันสูงมากเลย แม้แต่ช็อกโกแลตก็ละลายด้วย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ถ้าฉันจะเปิดแอร์นะ มิรันดาเหลืออีกนิดนึงนะ นี่เป็นของเธอแล้ว อะไรกันเนี่ย นี่มันไม่เหมือนช็อกโกแลตสักนิดเลย โอ๊ย ตาฉันมองไม่เห็นเลย นี่มันเกินไปแล้วนะ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบเท่าไหร่นะ ไม่สักนิด แต่มันไม่ใช่ความผิดของฉันนะ เพราะเอมม่ากำลังติดไฟต่างหากแล้ว เราต้องไปเรียกช่วยเธอแล้ว แล้วฉันจะเอาน้ำมาจากไหนนั่นเนี่ย นึกออกแล้ว มีน้ำอยู่ถังไง หวังว่ามันจะพอดับไฟได้นะ น้ำ เฮ้ย ในที่สุด เย้เขายังชั่วนะ ฉันรู้สึกดีขึ้นตั้งเยอะเลย ดีจังที่ทุกอย่างจบลงด้วยดีอะ ถึงเวลาของรอบที่สองแล้วล่ะมิรันดา เรามาเริ่มจากเธอกันเลย ได้เสมอ เรียบร้อย ความกล้าของเธอทำให้ฉันมีความสุขตลอดเลย เอาล่ะ ฉันจะทำยังไงดีกับเครื่องสำอางพวกนี้นะ แต่ฉันหวังว่าเธอจะรู้นะ ว้าว มีหลายอันเลย เจ๋ง ยังมีอีกอย่างนะ โยนลงมาเลย ฉันรอรับอยู่ ว้าว นี่มันคือกล่องเครื่องสำอางนี่ ฉันรักการแต่งหน้าที่สุดเลย เริ่มกันด้วยอายแชโดว์ละกัน สีสวยจังเลย เยี่ยม ถึงเวลาหยิบแปรงขึ้นมาแล้วก็สร้างสรรค์กันแล้วล่ะ ฉันมั่นใจว่าฉันสร้างผลงานชิ้นเอกออกมาได้เลย ฉันแค่ต้องการเวลานิดหน่อย
Ooh la la.
ฉันไม่กวนเธอดีกว่า ฉันไปหาเอมม่าดีกว่า เป็นไงบ้าง ทุกอย่างโอเค ฉันตัดสินใจได้แล้วล่ะ เยี่ยมมาก ฉันดีใจมากที่เราไม่ต้องมาเสียเวลากัน ต่อไปก็คือไอติมแสนอร่อย เธอต้องชอบมันแน่ๆทำไมมันเย็นจังเลย อะไรอยู่ข้างใน น้ำแข็งงั้นเหรอ ว้าว มันคือไอศครีม ฉันชอบมันที่สุดเลย ดีจัง ฉันได้เยอะมากเลย ฉันพร้อมจะกินให้หมดแล้ว มันอร่อยเวอร์เลย ขอบคุณนะ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันเหมือนเสพติดเลยล่ะ เอมม่าเธอน่าจะกินอย่างระวังหน่อยนะ แล้วใครสอนล่ะก็ไอศครีมอร่อยมากนี่ โอ้ฉันหนาวจังเลย บางทีอาจจะมีผ้าห่มให้ไหมนะ จะเปิดฮีเตอร์ให้กันได้ นะ หรือบางทีต้องกดปุ่มนี้ล่ะ จะทำอะไรนะเอมม่า จุดนี้ต้องทำทุกอย่างพังแน่เลย มิรันดามาช่วยฉันเร็วเข้า เกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่ไดร์เป่าผม
Ooh la la. Thank you.
งั้นฉันขอยืมหน่อยนะ เอาไปทำไม ค่อยถามทีหลังนะ ก่อนอื่นต้องช่วยเอมม่าให้อุ่นขึ้นเดี๋ยวนี้ ฉันขยับได้แล้ว เยี่ยม ขอบคุณมากนะ เว้นแต่ไอศครีมของฉันมันละลายหมดเลย โอ้ไม่นะ นี่มันล้มเหลวที่สุดเลย ใช่แล้วเอมม่า เธอคิดถึงอาหารมากเกินไปนะครั้งนี้ แล้วทำไมไม่เอาไดร์เป่าผมมาคืนฉันสักที ฉันเห็นว่าทุกคนพร้อมสำหรับรอบถัดไปแล้ว งั้นก็อย่ารอช้า ฉันกดปุ่มแล้ว มาเลย ตามใจเธอเลยมิรันดา ฉันไม่อยากเถียงกับเธออยู่แล้ว แต่ก่อนอื่นเราจะเริ่มที่ เธอต้องใส่ชุดป้องกันเสียก่อน เอานี่ไปนะ เธอต้องใช้มัน ได้สิ อย่างที่เธอบอกเลย เยี่ยมเลย งั้นก็มาเริ่มกัน อิฐพวกนี้มันหนักมากเลย ฉันแทบจะยกไม่ไหวแน่ อ้าเจ็บจังเลย แล้วมันอะไรนะ โทษที ฉันทำมันหลุดมือนะ ตอนนี้ก็หลับที่เหลือนะ เจ็บจังเลย พอสักที ฉันเห็นดาวกำลังหมุนรอบตัวแล้วเนี่ย อิฐกันเหรอ แต่ฉันต้องใช้อิฐมากมายทำไมขนาดนี้ งั้นก็เธอเอาซีเมนต์กับเครื่องมือไปด้วยนะ เธอจะต้องสร้างอะไรสักอย่างนะ เธอตัดสินใจได้เลย มันไม่มีข้อจำกัด แต่ฉันไม่เคยสร้างอะไรมาก่อนนี่ ฉันไม่รู้ต้องจัดการยังไงด้วยซ้ำ มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แต่ว่าอาจจะเป็นโอกาสที่จะได้แสดงจินตนาการอันล้ำเลิศของฉันก็ได้นะ มาเริ่มกันเถอะ ฉันมั่นใจมันต้องออกมาอลังการแน่นอน ฉันเริ่มจากตรงนี้ เยี่ยม นี่มันน่าตื่นเต้นมากเลย ฉันรู้ตัวเลยว่าตอนนี้มันต้องเป็นกำแพงที่สวยมากๆ ฉันไม่สงสัยเลยว่าเธอทำได้ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ตาฉันแล้วเหรอ เร็วจัง โอเค งั้นฉันกดปุ่มนี้ เยี่ยมเอมม่า ฉันมีอะไรที่น่าสนใจให้เธอเหมือนกัน มาใกล้ๆสิ เร็วเข้า นั่นมันอะไรอะฉันรู้สึกแปลกมากเลย มันเหมือนมีทรายเป็นตันๆในเสื้อฉันเลย ขนส่งผ่านไปได้ดีเยี่ยม บ๊ายบาย สิ่งที่ฉันต้องทำแค่ให้เครื่องมือกับเอมม่า แต่ฉันต้องทำยังไงกับพวกมันล่ะ เดี๋ยวเธอก็เข้าใจเองล่ะรับนะ เข้าใจแล้วฉันสามารถเล่นก็สร้างกองปราสาททรายได้ ขอบคุณนะ ฉันว่ามันต้องสนุกแน่ๆนานมากเลยฉันไม่ได้ก่อทรายน่ะ ฉันเคยชอบมันมากเลยล่ะ ฉันเห็นว่าเธอกำลังสนุกดิ โอ้ใช่ ดูสิมันออกมาเยี่ยมขนาดไหน ว้าวเป็นปราสาทที่สวยมากเลย มันสวยงามอลังการมาก แล้วนั่นมันคืออะไรอะ เธอชอบตึกของฉันไหม ฉันพยายามสุดๆเลย ขอดูใกล้ๆหน่อยนะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ดูเหมือนว่าอิฐยังไม่เข้าที่เลย ฉันจะแก้ไขมันเอง เธอทำอะไรลงไปนะ ตอนนี้มันกำลังจะพังแล้ว โทษทีฉันก็แค่อยากช่วยนะ ขอบคุณ โทษทีนะ ว้าวมีช็อกโกแลตทวิกส์เยอะเลย เธอคิดว่าเยอะงั้นเหรอ พวกเธอโชคดีนะสิ ส่วนฉันได้คนเดียวเอง นี่ระวังกระดาษห่อของเธอด้วย อย่าตะโกนใส่ฉันนะ ถึงเวลาของเลื่อยไฟฟ้าแล้วล่ะ อ้าวอย่านะช่วยด้วย ไม่เอานะเลิกร้องได้แล้ว ไม่ใช่สำหรับพวกเธอสักหน่อย แต่สำหรับช็อกโกแลตของฉันต่างหากหรือพูดได้ถูกก็คือช็อกโกแลตสองอันของฉัน ฉันลืมไปเลยว่าทวิกซ์มันมาเป็นคู่นะ ลืมงั้นเหรอ แต่เธอลืมไปหรือเปล่าว่าช็อกโกแลตมันกระเด็นไปทั่วเมื่อตัดด้วยเลื่อยไฟฟ้าน่ะ
Oops, sorry.
แทนที่จะตะโกนใส่ฉันเธอน่าจะดีใจกับฉันมากกว่านะ ฉันมีช็อกโกแลตแค่อันเดียว แต่พวกเธอมีตั้งหลายอันแน่ งั้นถ้าเธอกินหมดแล้วก็ถึงเวลาฉันเริ่มบ้าง ก่อนอื่นฉันต้องกำจัดที่ห่อออกก่อน ฉันบอกแล้วว่าที่ห่อทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็กินได้แล้ว ฉันชอบทวิกซ์ที่สุดเลย มันอร่อยทุกครั้งที่ได้กิน โดยเฉพาะตอนที่มีเยอะๆแบบเนี้ย อ๋อ ฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ ทำไมต้องกินขนมแห้งๆในเมื่อเธอสามารถเอามาจุ่มในช็อกโกแลตได้นะกับนมอ่ะ นี่เราก็เล่นหรือเปล่าทำไมยังทุกอย่างไม่ได้ฉันอีกแล้ว หยุดบ่นได้แล้วนะ ดูสิช็อกโกแลตธรรมดาธรรมดาเพิ่งเปลี่ยนเป็นนมช็อกโกแลตละ เธอไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนแน่ งั้นก็กินแล้วนะ อร่อยจังเลย ฉันว่าเธอกินหมดแล้วสินะ งั้นก็ถึงตาฉันกินช็อกโกแลตบ้าง ก่อนอื่นฉันต้องเอาที่ห่อออกก่อน เป็นไงพูดสิว่ามันไม่เจ๋งอ่ะ
Wow!
ใช่แล้วแต่ยังไม่หมดนะถึงเวลามาสร้างตึกสูงๆกัน ช็อกโกแลตนี้มันเหมาะมาเป็นวัสดุก่อสร้างสุดแสนอร่อยเลยล่ะ แต่ก่อนอื่นต้องติดพวกมันด้วยนูเทลล่านะ มันจะทำให้ช็อกโกแลตเข้มข้นขึ้นไปอีกจากนั้นก็วางให้เข้าที่มาเริ่มสร้างตึกกันเลย อ๋อใช่เลย ดูสิ่งที่ฉันทำสินี่คือตึกที่ทำมาจากช็อกโกแลตอันแรกของโลก มันสูงทะลุก้อนเมฆไปเลยถ้าไม่มีบันไดฉันคงทำไม่เสร็จแน่ ฉันไม่นึกเลยว่ามันจะออกมายอดเยี่ยมขนาดนี้ เธอรู้ใช่ไหมว่านี่คือโอกาสของเราแล้วแน่นอนฉันรู้มาเริ่มกันเถอะ แปลกจังทำไมทุกอย่างมันสั่นแบบนี้เอ้ย ช่วยด้วย โอ้ฉันหวังว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะ พวกเธอทำได้ยังไงอะนั่นมันช็อกโกแลตของฉันนะ ยังดีนะที่ฉันมีหมวกนิรภัยเนี่ยมันช่วยชีวิตฉันไว้เลย อะไรกันทำไมฉันถึงโชคร้ายขนาดนี้ ฉันได้เยลลี่ลูกตาลเดียวเอง เล็กมากเลย ฮ่าเธอไม่มีโชคเลย ถ้าเธอหัวเราะใส่ฉันเธอต้องเจอนี่มันเหนียวมากเลยรู้ไหมเป็นไงชอบไหม พอสักที มาดูกันว่าเธอชอบนี่ไหม เอาละนะ ฉันทำอะไรสนุกๆด้วยซอสมะเขือเทศ ฉันว่าเธอต้องหลงกลแน่นอน จูเลียดูสิลูกตาฉันออกมาด้วย อะไร ลูกตานะสิ ลูกตาของจริงเอาไปไกลๆอ๋ออะไรเนี่ย ฉันว่าเธอกำลังสำลักอะเราต้องช่วยกันทุบหลังเธอและทุกอย่างจะโอเค นี่มันเป็นช็อกโกแลตบอลที่อร่อยสุดๆเลยฉันชอบกินมาก อ๋อแล้วลูกตามาจากไหนเนี่ยสยองสุดๆเลย ดูเหมือนมันเป็นของจริงสุดๆเลยใช่ไหม ใช่สิมันเหมือนมากแต่มีอย่างหนึ่งที่ต่างคือมันอร่อยมากเลย แล้วก็มีครีมสอดไส้ข้างในด้วย เธอบอกว่าครีมงั้นเหรองั้นดูฉันนะถึงเวลาฉันกินลูกตาแล้วล่ะ มีบางอย่างขาดหายไป ขอลูกตาอีกสิ ไม่เธอห้ามแตะของฉันนะฉันกินได้เธอไม่ต้องช่วยหรอก ขอสักอันนะ
Please.
เราเป็นเพื่อนกันนะงั้นมาแบ่งกันเถอะ
Please.
ไม่เหลืออะไรให้แบ่งแล้วฉันกินหมดแล้วล่ะ ดูสิมันว่างเปล่าแล้ว อะไรกันเนี่ยทำไมฉันเห็นทุกอย่างขึ้นชัดเลย เพราะว่าเธอตะกละมากยังไงล่ะ นี่เรากันเล่นหรือเปล่าทำไมฉันถึงได้น้อยที่สุดตลอดเลย เรามีมันฝรั่งทอดกรอบไปเลยแต่เธอไม่แค่อันเดียวเองฉันหยิบมันไม่ได้ด้วยซ้ำมันเล็กมากเลย แต่ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว เธอลงมาใต้โต๊ะทำไมนะ ทำไมนั่นเหรอฉันก็ต้องกินมันอยู่ดีเพราะงั้นฉันว่าแหนบนี่จะช่วยฉันได้ เธอควรจะกินได้แล้วดีกว่ามานั่งหัวเราะฉันนะ ได้เลยง่ายจะตายฉันจะกินให้หมดแพ็คเดียวอย่างรวดเร็ว ฉันก็แค่ต้องเปิดมันก่อน โอ้อะไรเนี่ยทำไมมันปิดแน่นจังเลย ฮ่าฮ่าปีเตอร์อ่อนแอมากเลยเหมือนเด็กผู้หญิงเลย ฉันไม่ใช่เด็กผู้หญิงนะฉันมีวิธีดีๆแล้วล่ะต้องใช้เลื่อยออกมาเลื่อย ฉันบอกแล้วแถมมือของฉันก็ไม่เลอะด้วย ขนมจะบินเข้าปากฉันเดี๋ยวนี้แล้ว อร่อยจังเลย
Wow!
ใช่ฉันไม่คิดว่ากระป๋องจะทำให้หนุ่มน้อยสลบไปได้นะ ถึงเวลาของฉันกินบ้างแล้วล่ะ อร่อยสุดๆเลยเยี่ยม นี่เจ็บนะก็มันอร่อยนี่อร่อยสุดๆเลย ฉันยังมีชีวิตอยู่โอ้หรือไม่ มันอร่อยมากเลยฉันหยุดไม่ได้แล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยมันเจ๋งมากๆเจ๋งที่สุดเลย หลบแล้วพายุมาแล้ว นี่เธอน่าจะให้หมวกกับฉันด้วยนะ เธอไม่ต้องใช้หมวกหรอกเราต้องหยุดเธอแล้ว ว้าวทำได้ดีมากมันได้ผล เกิดอะไรขึ้นช่วยฉันออกไปที อีอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่บรอกโคลีบรอกโคลีงั้นเหรอแต่ทำไมฉันถึงได้เม็ดล่ะ มันไม่อร่อยด้วย พอแล้ว ฉันว่าฉันต้องปลูกมันล่ะ จากนั้นเราจะได้รู้ว่ามันจะงอกออกมาเป็นอะไรอะ หยุดขุดได้แล้วหยุดสิที่มันเต็มหน้าเราไปหมดแล้วนะ โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันแค่ตั้งใจปลูกต้นไม้นะ ขณะที่ฉันรอให้มันโตพวกเธอก็กินบรอกโคลีของเธอได้แล้วนะ โอเคถึงเวลาฉันกินแล้ว แต่ปัญหาก็คือฉันเกลียดบรอกโคลีมากเลย นี่มันเหม็นเขียวสุดๆเลยเหมือนกำลังมีแมวอยู่ในปากของฉันน่ะ ไม่ฉันเกลียดบรอกโคลีสุดๆฉันไม่เคยกินอะไรแย่แบบนี้มาก่อนเลยฉันต้องดื่มอะไรล้างปากด่วน โอ้น้ำขอยืมหน่อยสิ ดูสิ คอยดูนะ มันกำลังโตแล้ว โค้กของเธอทำให้ต้นไม้ของฉันโต จริงเหรอ งั้นตอนนี้เธอก็กินมันได้แล้วดิ แต่นั่นไม่ใช่ดอกไม้นะ เป็นบรอกโคลี่อะ กินเหรอ แต่ฉันดูแลมันมาตั้งนานนะ ฉันว่าอย่างนี้น่าจะอร่อยก็ได้นะ ไม่เลย ฉันนี่เป็นคนปลูกที่แย่จริงๆ บรอกโคลี่นี่มันห่วยสุดๆ ฉันกินไม่ไหวแล้วอะ หน้าของเธอเต็มไปด้วยดินเลย <laughs> หยุดหัวเราะนะ จูเลียเหลือแค่เธอแล้ว ฉันเหรอ แต่มันใหญ่มากเลย ฉันกินไม่ไหวอะ อ๋อ รู้แล้วปิ๊งไอเดียละ ดูบนท้องฟ้าสินั่นมนุษย์ต่างดาว ไหนๆด้วยจริงๆ ก็ตอนที่เธอกำลังมองหาอยู่ฉันก็จะกำจัดพวกนี้ออกไปให้หมด น่าสินเกินไปแล้ว โอ้เธอคิดว่าพวกเราจะไม่รู้เหรอ ดีนะที่ฉันมีถ้วยพิเศษนะ เอ้ย จะอ้วก ดูสิ ฉันกินจะหมดแล้วมันแย่มากเลย นี่มันจะแย่ขึ้นอีกนะดูสิ นี่คือทั้งหมดของเธอที่โยนทิ้งไป ขอบคุณฉันสิ ฉันไม่อยากกินนะแต่เดาว่าคงต้องกินแล้วสินะ ลูกกวาดสกิตเติลแจ่มเลย แต่ฉันอยากได้มากกว่านี้อีกฮ่าจูเลียได้น้อยที่สุดแล้ว ไม่ใช่แค่น้อยนะ แต่ฉันได้ลูกกวาดแค่อันเดียวเอง แต่เธอยังดีใจเราเกินไปนะ ฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำยังไงให้มันใหญ่ขึ้น ฉันแค่ต้องการใช้ iPhone จากนั้นก็ส่งเข้าไปที่ลูกกวาด เจ๋งเลย ตอนนี้มันใหญ่ขึ้นแล้ว และก็น่าอร่อยขึ้นด้วยละ ใช่แล้วมันมหัศจรรย์มาก อร่อยสุดๆ ฉันเกือบจะอิ่มแล้วล่ะ ปีเตอร์ตาเธอแล้ว ได้เลยดูนะ ฉันจะรับลูกกวาดด้วยปาก เธอเคยเห็นไหมล่ะ โอ๊ย ผิดพลาดนิดหน่อยอะ นิดหน่อยเหรอ เธอรับไม่ได้ด้วยซ้ำ ช่างเถอะลืมเรื่องของเธอดีกว่าตาฉันแล้ว อย่างน้อยก็ให้ลูกกวาดฉันสักอันนะ สีเหลืองก็ได้ แน่นอนว่าไม่มีทาง มันเป็นของฉัน สิ่งที่ยากที่สุดก็คือจะเลือกกินสีไหนดีนะ ฉันจะเริ่มจากสีไหนดี ฉันว่าฉันต้องการตัวช่วยล่ะ
Wow.
ถ้าออกมาเป็นสีอะไรฉันจะกินอันนั้นเลย
Wow.
และฉันจะได้เริ่มจาก สีเขียว
Wow.
จริงๆนี่คือสีโปรดของฉันเลย ฉันได้โชคดีจริงๆ ฉันจะกินทุกอย่างอย่างรวดเร็วแต่กว่านี้มันอร่อยสุดๆ ขอฉันหมุนบ้างนะ อะไรนะ ว้าวมันกำลังเรืองแสงละ ว้าวดูสิมันเป็นลูกกวาดยักษ์ อร่อยจังเลย ไม่เลวไม่เลว และข้างในยังมีลูกกวาดอีกเยอะแยะเลย นี่มันพอตลอดชีวิตของฉันเลยนะเนี่ย ฉันก็อยากกินบ้างแบ่งให้ฉันบ้างนะ
Please.
Okay.
Please. Okay.
แน่นอนฉันจะแบ่งเอามือมาสิ ฉันไม่โลภมากหรอก มันมีพอสำหรับทุกคนเลย
Thank you very much.
ขอบคุณนะปีเตอร์ แล้วหลานๆของย่าต้องการอะไรล่ะ เฟรนช์ฟรายฮะ เยี่ยมเลยย่าจะทำมันฝรั่งที่อร่อยที่สุดให้กินเลยล่ะ ก่อนอื่นเราต้องเทน้ำมันลงในกระทะ และตอนนี้ก็หั่นมันฝรั่งกันเลย ย่าคะ มันไม่เหมือนเฟรนช์ฟรายเลยสักนิดอะแต่ก็ดี รอบนี้จะได้ชนะ ฉันจะปอกมันฝรั่งกัน เอาละโอ้อะไรกันเนี่ยทำไมมันถึงไม่ดีเลยอะเราต้องการเครื่องปอกแบบพิเศษแล้วล่ะ ใช่แล้วตอนนี้ต้องได้ผล ใช่แล้ว นี่ต่างหากวิธีหั่นมันฝรั่งที่แท้จริง 1 2 และก็เรียบร้อย และไม่มีใครทอดในกระทะแบบนั้นนะ เราต้องทอดในหม้อทอดกรอบแบบนี้ เราใส่มันฝรั่งลงไปแล้วก็ทอดในน้ำมันเลย แบบนี้แหละ แล้วก็รอจนกลายเป็นสีเหลืองทองนะ เยี่ยม อ๋อแล้วมันฝรั่งของหนูหายไปไหนอะฉันปอกมันหมดเลยเหรอ ทำได้ยังไงเนี่ย ไม่ต้องกังวลนะหลานรัก แต่มันฝรั่งไม่มีซอสมะเขือเทศได้ยังไงล่ะ ซอสมะเขือเทศไม่เหมาะกับฉัน ฉันคือเชฟ และเชฟที่เก่งที่สุดก็ปรุงซอสมะเขือเทศด้วยตัวเองล่ะ นี่คือผลงานชิ้นเอกของฉันเลย เฟรนช์ฟรายที่สมบูรณ์แบบ ใครๆก็ทอดมันฝรั่งกันหมดแล้วอะแต่ฉันมีแค่เปลือก ทำยังไงดีนะ อ๋อ ฉันรู้แล้ว ทำไมต้องนั่งเซ็งล่ะ ในเมื่อฉันสามารถสั่ง Delivery ได้นะ แล้วก็นี่ไงเฟรนช์ฟรายของฉัน
Oh.
มันฝรั่งโฮมเมดเสร็จแล้วเหรอ เฟรนช์ฟรายจากเชฟ โอ้โหของอร่อยเยอะมากเลยยกเว้นอันนี้ แต่มันฝรั่งอันนี้ดูน่าอร่อยจังเลย มาลองกัน โอ้ยเผ็ดจังเลย ฉันไม่ชอบกินเผ็ดอะแล้วจานนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ อร่อยจังเลย ฉันชอบเฟรนช์ฟรายอันนี้แหละ เย้ ฉันชนะ เป็นไงล่ะ เอาล่ะ แล้วครั้งนี้ทำอะไรดีนะ ฉันอยากกินไข่ดาว ง่ายมาก ทุกจานต้องปรุงด้วยความรักนะ ดังนั้นไข่ดาวของย่าจะเป็นรูปหัวใจล่ะ เราต้องทอดไส้กรอกก่อน และจากนั้นก็ตอกไข่ลงไป แบบนี้เลยออกมาวิเศษมาก ยิ่งไฟแรงเท่าไหร่ก็ยิ่งสุกเร็วเท่านั้นใช่ไหม งั้นก็เปิดไฟแรงสูงสุดเลย และตอนนี้ก็ตอกไข่ โอ้มีเปลือกตกลงไปด้วยอ่ะ คงไม่มีใครสังเกตเห็นหรอกมั้ง แบบนี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า โอ้ไม่อะเรายังเห็นเปลือกไข่อยู่ดีเลย ฉันต้องคิดอะไรบางอย่างแล้วล่ะ งั้นก็ผสมมันเลยแล้วกัน โอ้หลานละเห็นได้ชัดว่ามันไม่ปกตินะ จากนั้นก็เติมนมลงไป ตอนนี้ต้องไม่มีใครเห็นแน่นอน ดูและเรียนรู้นะ นี่คือวิธีที่เชฟตัวจริงทำอาหารนะ เราไม่ต้องการกระทะ เราต้องใช้เครื่องปิ้งขนมปัง แล้วก็สับหัวหอมแล้วก็กระเทียมด้วย จากนั้นตามด้วยอะโวคาโด ฉันจะผสมมันทั้งหมดให้เข้ากัน เยี่ยมมาก และตอนนี้ฉันใช้เครื่องปั่น มันออกมาดูดีมากเลย จากนั้นก็มาทาที่ขนมปังปิ้งกันเลย แบบนี้แหละ ตอนนี้ก็ได้เวลาของไข่แล้ว ลูกเดียวก็พอแล้วล่ะ ฉันตอกใส่ชาม และจากชามเทลงในหม้อที่มีน้ำเดือด นั่นคือวิธีที่ฉันได้ไข่วิเศษมาล่ะ ตอนนี้ก็จัดลงจานให้สวยงาม วิเศษมาก ส่วนสุดท้าย แบบนี้ล่ะ ตัดลงไปเลย ว้าว มันออกมาเจ๋งมากเลย ฉันก็ต้องจัดจานเหมือนกันนั้นเนี่ย ซอสมะเขือเทศและก็มัสตาร์ดจะช่วยได้ หลานรัก แน่ใจเหรอ พร้อมแล้ว เอาล่ะ มาดูกันเลย มันดูไม่น่ากินเลย โอ้ หัวใจ คุณย่า ไข่ดาวใบนี้มันของคุณย่าแน่นอน ไม่ต้องใช้ส้อมแล้ว ฉันอยากจัดการด้วยมือของฉันเลย อร่อยจัง แล้วจานนี้คืออะไรอ่ะ มันดูน่าสนใจดีนะ แล้วรสชาติล่ะ โอ้ใช่ มีอะไรแปลกๆอ่ะ แน่นอนของคุณย่าชนะ โอ้หลานเหรอย่าดีใจจังเลย ครั้งนี้เราทำอะไรกันนะ พิซซ่า พิซซ่างั้นเหรอ มันค่อนข้างซับซ้อนนะเราต้องทำยังไงล่ะ อาจต้องนวดแป้งก่อนหรือเปล่า มันได้ผล หรือไม่อะเอ้ยทำไมมันเหนียวจังเลยอะ โอ้ย่ามีไอเดียแล้ว เอาแป้งของย่าไปสิหลานรัก ขอบคุณค่ะคุณย่าแต่ของคุณย่าล่ะ จริงด้วย แต่ไม่เป็นไรย่าจะนวดแป้งใหม่ก็ได้ สิ่งที่เราต้องการก็คือผสมส่วนผสมแค่ไม่กี่อย่าง จากนั้นก็เทแป้งที่เสร็จแล้วลงในกระทะร้อนๆ แล้วมันจะกลายเป็นฐานพิซซ่าที่ยอดเยี่ยมเลย จากนั้นก็เทซอสมะเขือเทศ แล้วก็เพิ่มผักลงไปเพื่อสุขภาพด้วยนะ ชีสนิดหน่อยด้วยล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่รอแล้วล่ะ ใครเขาทำพิซซ่ากันแบบนั้นกันเนี่ย เราต้องใช้แป้งข้าวโพดชนิดพิเศษสำหรับพื้นฐานนะ มืออาชีพอย่างฉันเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ แบบนี้แหละนวดแป้งเลย และจากนั้นก็สร้างฐานกัน เพื่อจะทำมันเราต้องทอดแป้งเดียวกันด้วยนะ แบบนี้แหละ โอ้โหฉันอยากทำมันเหมือนกันน่ะ แล้วเข้าบินเลย โอ้ย หล่นแล้ว ช่างเถอะล้มหมดเลยอะ เราจะแก้ไขยังไงดีเนี่ย ฉันรู้แล้ว ต้องซ่อนมันไว้ดีกว่า เอาล่ะ ที่สอนมะเขือเทศเล็กน้อย มะกอก แล้วก็พริก ไส้กรอกด้วย และตอนนี้ก็พับมันไว้ แต่แน่นอนกดมันลงไปเลย ฝันร้ายชัดๆเลย ฉันหวังว่าฉันไม่ได้เห็นมันนะ มาใส่ผักกันดีกว่า ซอสมะเขือเทศ เปปเปอโรนี่ และก็ชีสกำลังดีเลยล่ะ ตอนนี้ฉันใส่พิซซ่าเข้าไปในเตาอบแล้ว แล้วก็ปล่อยให้มันอบ มันจะออกมาอร่อยอย่างไม่น่าเหลือเชื่อเลย เตาอบงั้นเหรอ ไม่ แค่เครื่องเป็นขนมปังก็พอแล้วล่ะ ฉันต้องยัดมันเข้าไป ใช่ ไม่เหมือนอย่างที่ฉันคิดเลยอะ ส่วนฉันทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก แต่ก็นะมันจะเป็นอย่างอื่นไปได้ยังไงล่ะ นี่พิซซ่าของฉัน นี่ของเยอะ และผลงานชิ้นเอกของฉัน เอาล่ะ มาลองกันเลย ดูเหมือนมีคนต้องการวางยาพิษของฉันนั้นเนี่ย นี่มันแย่มากเลย แต่อันนี้ดูน่ากินจัง งั้นก็มาลองกัน ใช่ รสชาติค่อนข้างดีเลย โอ้โห พิซซ่าสุดสมบูรณ์แบบ และก็อร่อยที่สุดด้วย ใครจะชนะได้ล่ะถ้าไม่ใช่ฉัน เร็วเข้า ฉันอยากกินแพนเค้ก ฉันคือปรมาจารย์ด้านแพนเค้ก ง่ายมากแค่จะใช้ไฟแรงที่สุด แบบนี้แหละ ตอนนี้ก็เทแป้งลงไปอย่างระมัดระวัง มันสำคัญมากที่ต้องพลิกให้ตรงเวลานะ ฉันไม่เข้าใจเลยทำไมต้องทำแพนเค้กชิ้นเล็กๆหลายอันด้วยอะ ในเมื่อเราสามารถทำชิ้นใหญ่ในครั้งเดียวได้เลยนะ นอกจากนี้แพนเค้กธรรมดายังน่าเบื่ออีกด้วย งั้นก็ มาเพิ่มเยลลี่กันเถอะ เยี่ยมไปเลย โอ้เยลลี่ละลายอ่ะ โอ้ใช่ ใครจะรู้ล่ะ อ๋อช่างเถอะ งั้นมาทำแพนเค้กอันนี้กว่า ครั้งนี้ทำกับ M&M ล่ะ และยังไม่หมดนะ โรยสปริงเกิลหลากสีลงไปด้วย ส่วนย่าจะเทน้ำเชื่อมเมเปิลราดลงบนแพนเค้กละ พวกเขาก็ทำได้ดีนะ แต่ฉันต้องไม่น้อยหน้าใคร ฉันรู้แล้ว เราต้องใส่นูเทลล่าลงในแป้ง และแป้งจะกลายเป็นรสช็อกโกแลตละ สิ่งที่สำคัญคือต้องผสมให้เข้ากัน และฉันจะวางช็อกโกแลตไว้ตรงกลางแบบนี้บนกระทะ เยี่ยมเลย แล้วก็ผลเบอร์รี่ด้วยสำหรับการตกแต่งหน้าแพนเค้ก และฉันจะราดน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ลงไปด้วยนะ วิเศษไปเลย เยี่ยมมาก พร้อมแล้ว ย่าทำด้วยความรักเลยนะ แพนเค้กที่ดีที่สุดในโลก เธอต้องชอบเหมือนฉันที่สุด เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันเลย เอออะไรกันเนี่ย แพนเค้กของย่างั้นเหรอ อร่อยจังเลย แล้วเชฟทำอะไรมานะ โอ้ เยี่ยมมาก แต่ยังไงก็ย่าก็ชนะ เย้